กิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการยะตถาคโต สิทธิลาโภนิรันตรัง สิทธิเตโชจะวิริยใจมีอำนาจ ดาบเถื่อนกล้าบาบะลุกเป็นไฟสักรีกันใจกูเถื่อนนี้หากเมืองผีมาจุดาวบรุที่เตียนเต้าหากกินมา101ภาษากูก็ภาพใจใต้พื้นฟ้าเหนือหน้าแผ่นดินเก้าลิ้นกูก็เป็นหนาม เก้ากลางกูก็เป็นน้ำดื้อก็แล้วมือสันดานโดดตังผีแม่มดและนางใหญ่ตังผีแม่ อันมาห้อยแขวนอยู่ไกลตังผีที่ไร้ตายอยากเพื่อริหนีพระไปพังกะละสามิตาจังหิสัง ปะพุทธิขังนะมามิหังสว่างหายสะโรเมสักแห่งเหกาเวทิสันโตมะอิทธิญโนยันโตสาเนสันทิ ต่อพันคำสาลาและมณฑพนมสพนมเมนพระครูกูผู้จุปะอนุเคราะห์เถนผู้มีฤทธิ์เธอจึงเสด็จไปสู่แม่น้ำราเจ้าหาผู้กูของหัวธนูกูสยองยิ่งกว่าจ้างไปใหญ่กูจะเอาไว้ไหลจนผีและจนกายโอมสหัสนะโอมสวาหาเนโอมแม่นมันแสนบังแม่นไปถูกพระจังฝั่งคุณแม่นไปถูกลมทิศลมพัดลมเทผีใส่คนไหลย้ายย้ายยกบิดนับวัดว่าของเก่าจากที่เดิมไปไว้ภายนอกเอาอาจารย์เจ้าล้านนานไปแล้วไซขอให้มนต์ทรงปล่อยหลวงธรณีสารหลวงและธนูไฟพุทธศาสนาศาสังฆสะกำจัดต่อไปสัพพะเคราะห์สัพพะภัยสัพพะจังไรกักษาตัวหายวัตันตุ ปีทุกขังสาวจิวิจัยครูบาเจ้าอภิชัยพระขาวปีครูบาเจ้าจายะวงศาพัฒนาครูบาเจ้าโสกาอภัยสารพะและครูบาเจ้ามาเข้า9 ปีสุจะได้มาคอย100 ปีสุจะได้มาตันพันปีสุจะได้มาคืนหมื่นปีสุจะได้มาแมนแสนปีสุจะได้มาบานล้านปีสุจะได้มาไกลด้วยทิพะอาคมเที่ยวพรหมรังสีนามเตโชมหาสมโนมหาปัญโยมหาราโภมหายโสสัทธาโสติภาวันตุเตปุตตะกโม ละเตปุตังธนกามโนเมตนังอาภิกาเจกาเจจยะเทวนังปิจตังสุตุวายิติปิโสภควายามะราชโนท้าวเวสสุวรรณโนมะระนังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธยะโตเสนโตวรธรรมเมนะ
สานโยจาตุโลกาปราชายมราชาอินโทเวส สุวรรณราชา อินโทเวสุวรรณราชาริยเมตโยโพธิสัตตาวกาลิโย อาริยสาวกจา
นังพระมาสหปตินามังอาทิกเปสุอากโตปัญจปัสสุมังทิสุบานะโมพุทธยติวันตนังสีเชิญพระพรหมไปอยู่บ่าซ้ายเชิญพระนารายณ์ไปอยู่บ่าขวาเชิญพระแม่คงคามาเป็นน้ำลายเชิญพระพรหมมาเป็นลมปากเชิญพระยานาคมาเป็นสร้อยสังวาลเชิญพระกันมาเป็นดวงใจข้าพเจ้าจะทำการสิ่งใดเมื่อไรโอเมสัพพะพุทธานังตัวติสาวารันังกาโนตันทังกาโนมหาเวโรเอโตสัตตเวสะโพโสกาตายะโกกาโกสันโทสัตตาเมเปสังกาโกนาอาสุเปเตเยอามาตังปะตังเอเตพุทธาอาติตาจัมมังกะลังอนติสัพพะตาอาเอมังทัง วินัยพุทธังวารัตตังศีลสานามามิโลกัสสนาตัญจวินายกัญจตันเตตังวารัตตังศีลสานามามิโมอัปปะกนังอุปสัตตาหังตันเตจัสสะเตชยาเสถิพุทธังอัสสติปัญจสัตตสหัสสานินามามิเสระสาอาหังเตสังกัมมัญจสังฆกาลานุภาเวนะหันตสัพเพปัตตเวอเนกาอันตรายเปเวนัสสันตุอาเสสโตสัมพุทเตนะพุทธรัสเตอัตตจตาริตาสิลาติเตโนนะโมโอมัตตยาลตัสสะรัตนะกายสัสสะภุกะนะโมโอมะกะติวะวะอาโรกะกะหันตุปานิชานะโตปะทายะตตากะตัสสะตัสสะปะละมิโยตัสสะอุปปะละมิโยนะตัสสะตัสสะปะนะมะเห อาเสวนาจะปะลานังปะติกานันจะเสวนาปุญญาปุญญานิยานังเอตมะคลาตเนนะสัมปันโนกาเมโสเวนายะเมกังนาเอนะสุขปัสสยะปุณณเนติเปกาลานิยเมตตาสุตา บุญแห่งล้านนาไทยของดีสถานที่ดีครูบาอาจารย์ที่ดีเวทมนต์คาถาอาคมพระพุทธคุณที่บันทึกจารึกไว้ในคำคนจงเปิดดังอมตะวาจาสิทธิ์ ลาภผลคุณทวีมั่งมีสีสุขทรัพย์สินเงินทองเนืองนองหลั่งไหล
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ครับ ลำดับที่2นะครับขอเชิญอาจารย์บุญวดีเกียรติชยากรครับผู้อำนวยการโรงเรียน Wachirawit เชียงใหม่ชั้นกลางได้ให้เกียรติประเคนพระลำดับ2ครับ ครับอันดับ3นะครับขอเรียนเชิญคุณอรัญญาเอี่ยมชัยากรนะครับที่ปรึกษาฝ่ายการเงินโรงเรียน Wachirawit นะครับได้ประเคนพระอันดับ3ครับ ครับ ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญอาจารย์ธนูชัยเสมอคำนะครับรองท่านผู้อำนวยการนะครับได้ประเคนพระอันดับ4ครับเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญนายวุฒิพลอินทกะนะครับ ได้ประเคนพระอันดับที่5ครับ
เอาละครับโอเคแล้วครับ ทำหน้าที่ประจำที่ รับนั่งที่เดิม กราบลูกกราบสามครั้งแล้วนั่งที่เดิม เข้ากลับมานั่งที่เดิมเลยครับ
พุทโธ เดินรอบสุดขอบจักรวาลอานันตจักรวาล คุณพระศรีรัตนตรัยเหล่าเทพยดาทั้งหลายหมายมีกินเท่านี้พอจุ่งเป็นน้ำหยาดหมายนานโต๊ะแผ่นดินดานพุทธพิเศษที่ท้องเทพธรณีขอคำสักกปติ อิทิตังปัตติตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจโต สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติราโสยถา วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโก ภวะอภิวาทนาเสียเดสะเน มุเลสักยานังนันทิวัตโนเอ วังตวังวิจโยโห ปโมปติสุนังคังตังสุมังคลังสุปปาตังสุวา มังปะเนติเทปะทักยินาปะทักยินานิกัตตุวนาลปันตาเถ ปะทักขิเน